อาบน้ำเสร็จนะคะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยที่เห็นแววๆนี่คือไม่ได้ใช้ shimmer เลยนะคะ คือแบบหน้าอิ่มน้ำอะค่ะ แล้วก็แบบหน้าแบบเนี้ย อือหือ สวยจังเลยนะคะ
กระจกบานไหนว่ามึงสวยไอ้เหี้ย
พี่ก็เลือกใช้สีชมพูพิงค์พี่ก็เลือกใช้สีชมพูพิงค์สะกดพร้อมกันนะคะชมพูพิงค์ค่ะ ก็จะแบบ วิธีทาลิปสติกให้ดูดีนะคะ ก็คือทาเหนือริมฝีปากจริงไป3 เซนติเมตรค่ะ3นะคะทา มันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ เควก <laughs> เควกเสร็จแล้วนะคะ คิ้วของเรานี่ ต้องนึกถึง ต้องเขียนคิ้วนะคะบนหัวเนี่ยค่ะ ต้องเขียนให้โกง นะคะ เหมือนคันศรนะคะ ถ้าเรานึกไม่ออกเราก็ต้องนึกถึงสะพานพระราม8นะคะ ก็เขียนขึ้นไป เหนือคิ้วจริงของเรานะคะ กลางหน้าผากเลยเราก็จะโด่งนะคะ เราทานะที่เขาทากัน แล้วก็ทาเหมือนเขานั่นแหละค่ะ แต่เราต้องทาให้น้อยกว่านะคะ เพราะเราแต่งไปเรียน แล้วก็ด้านบน <laughs> ทาด้านบน <laughs> ด้านบนนิดนึง ต้องทาให้ชิดขอบนะคะ เลยไปได้นิดนึง คืออย่าเลยไปเยอะกว่านี้นะคะนี่คือเลยไปนิดนึงไม่เป็นไรก็ เนี่ยค่ะ เราต้องทาแบบน้อยๆที่สุด ทาน้อยๆนะคะ น้อยๆจมูกด้วยค่ะ จมูกก็น้อยๆนะคะ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราแต่งหน้าไปเรียนใช่ว่ามันต้องดูวิ่งๆนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ การแต่งหน้าลุคธรรมชาติ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนักศึกษาในการแต่งไปเรียนนะคะ เน้นว่าต้องแต่งแต่ละอย่างเนี่ยคือต้องปัดน้อยๆนะคะ เพราะคือแต่งเยอะไปเดี๋ยวอาจารย์จะรู้นะคะ เราเป็นนักเรียน เราควรแต่งแต่พอดีนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย